สวัสดีนักเรียน ชั้นม.6 นะคะ วิชากระบวนการทำงานนะคะ สัปดาห์นี้ยังอยู่ในเรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์นะคะ สืบเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่ครูให้เธอ ได้ สมมุติ ถึง ร้านค้าออนไลน์ บน Facebook ต่างๆ ที่ให้มา 5 ร้านนะคะ ที่เธอส่งครูมานั้น สัปดาห์นี้ต่อเนื่องกันเลย ถ้าหากว่า เราจะทำธุรกิจออนไลน์ เราต้องรู้จักต้นทุนการทำธุรกิจออนไลน์ก่อน นะคะ ซึ่งต้นทุนก็คือค่าใช้จ่ายต่างๆ นานาทุกอย่าง ที่เราจะทำธุรกิจ นะคะ ธุรกิจของเรานะจะมีต้นทุนหนึ่งเลย การสต็อกสินค้า หรือไม่มีก็ได้ ถ้าเราเคยเห็นใน Facebook ที่บอกว่าไม่ต้องสต็อกสินค้า คือหาลูกค้าให้เขาส่งออเดอร์ให้เขา เขาจะส่งแทนเรา อันนั้นไม่ต้องสต็อกสินค้า แต่เราต้องเลือกร้านค้าดีๆ แต่ครูไม่ขอแนะนำณตอนนี้ เพราะเราจะรับผิดชอบไม่ไหว ถ้าหากว่าเกิดเจอร้านที่ส่งช้าล่าช้าแล้วเราต้องมาคอยตอบคำถามลูกค้าของเรานะคะ ครูแนะนำให้เป็นสต็อกสินค้าในจำนวนที่น้อยแล้วกันนะคะ ต้นทุนต่อไปคือต้นทุนค่าบริการอินเทอร์เน็ต ถึงแม้อินเทอร์เน็ต เธอใช้บอกว่าเป็นเน็ตมือถือค่ะ แต่ ก็ถือเป็นค่าใช้จ่ายเหมือนกัน เธอต้องจ่ายอินเทอร์เน็ตใช้ในส่วนตรงนี้ด้วยเช่นกัน ก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายเป็นต้นทุนอย่างหนึ่งนะคะ นอกจากเป็นอินเทอร์เน็ตแล้ว ค่าใช้จ่ายในการโปรโมทบางคนเอาไปฝากไว้ตามเพจต่างๆ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายอันนั้นก็มี หรือจะไปฝาก โปรโมทตามเพจที่ฟรีก็ได้ แล้วแต่เรานะคะ ตรงส่วนค่าใช้จ่ายในการโปรโมทจะมีหรือไม่มีก็ได้ นะคะ แล้วก็ค่ากล่องค่าส่งพัสดุ ถ้าเราขายของออนไลน์ อย่างน้อยๆเลยคือเธอต้อง ส่งพัสดุคงไม่ได้เอาไปให้กับมือเขาโดยตรง จะมีแค่บางส่วนนะคะ อันนี้จะต้องมีค่ากล่องค่าส่งพัสดุ หรือแม้กระทั่งค่าน้ำมันในการวิ่ง หรือจะเป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆ แล้วแต่สินค้าแต่ละประเภทนะคะ ค่าใบปลิวค่า ถ้าหากว่าเธอจะเดินแจก ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของเธออาจจะเป็นรอบข้างด้วยในออนไลน์ด้วยอาจจะมีใบปลิวแจกบ้างอะไรบ้าง อย่างนี้ถือว่าเป็นต้นทุนออนไลน์ นะคะ ทีนี้สัปดาห์นี้ ครูอยากให้เธอ สร้างสถานการณ์ว่าได้เปิดร้านขายของออนไลน์มา1ร้าน แล้วลองบอกต้นทุนของร้านเธอว่า มีอะไรบ้างมาเป็นข้อๆเป็นใบงานที่2ลงสมุดนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเขียนชื่อให้เรียบร้อย แล้วก็ถ่ายลงในอัลบั้มที่ครูสร้างไว้ให้ในไลน์กลุ่มนะคะ สัปดาห์นี้เดี๋ยวครูทิ้งท้ายไว้แค่นี้ ลองนั่งนึกดูว่าเราอยากขายหรืออยากเปิดร้านออนไลน์อะไรนะคะ